แต่ต้องยอมรับว่าในฝั่งสหภาพยุโรปก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีอย่างน้อย3ประเทศนะเพื่อหวังให้สภาวะเศรษฐกิจนั้นดีขึ้นแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นส่วนสงครามโลกจะเกิดขึ้นหรือไม่ปัจจัยหลัก ที่จะเกิดขึ้นและเป็นอันเริ่มต้นการใช้ความรุนแรงอยู่ที่สภาวะเศรษฐกิจ ถ้าฝั่งสหภาพยุโรปไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ ต้องใช้จุดใดจุดหนึ่งเป็นสมรภูมิในการทำสงครามเพื่อขายอาวุธให้มากขึ้นนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์โดยรวมของ โลก ตอนนี้ผลกระทบที่เกิดขึ้นคือเรื่องสงครามพลังงานและสภาวะเศรษฐกิจที่ส่งผลกระทบทั่วโลก นะครับรอดเฉพาะประเทศไทยและประเทศจีนรวมทั้งรัสเซียเท่านั้น ในเชิงปรากฏการณ์นะครับคริส ฮิปกินส์นะครับสาบานตนเป็นนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์คนใหม่ มุ่งแก้ปัญหาค่าครองชีพ คริส ฮิปกินส์นะครับผู้นำพรรคแรงงานสาบานตนอย่างเป็นทางการนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของนิวซีแลนด์ ภายหลังการประกาศลาออกอย่างกระทันหันของอดีตนายก รัฐมนตรีจาซินดาอาเดรนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เขาอายุ 44 ปีเป็นอดีตรัฐมนตรีที่กำกับดูแลเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 และกิจการตำรวจ นะครับได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคแรงงานคนใหม่หลังจากที่อาเดรนวัย 42 ปีฮะ ประกาศสละตำแหน่งด้วยเหตุผลสั้นๆว่าหมดไฟในการทำงานในฐานะนายกรัฐมนตรี ในขณะที่ เปลี่ยนเถิดปรากฏว่ามีการเรียกร้องเปลี่ยนวันชาติออสเตรเลีย 26 มกราคมคือวันรุกรานกระแสเรียกร้องจาก ออสซี่สายดั้งเดิม ออสเตรเลียผิวขาวจัดเฉลิมฉลองวันชาติอย่างเอิกเกริกในวันที่ 26 มกราคมของทุกปี เพื่อระลึกถึงอดีต กองเรืออังกฤษแห่งปฏิบัติการสร้างอาณานิคมใหม่สามารถเข้ามาถึงฝั่งบนถิ่นของซิดนีย์ฮาร์เบอร์นะครับเมื่อค.ศ. 1788 แต่ขณะเดียวกัน ออสเตรเลียนะครับหลากหลายผิวพรรณ จัดพิธีเดินขบวนไปตามท้องถนนเรียกร้องให้ตระหนักถึงหนี้เลือดและบาดแผลแห่งวันรุกราน นะครับซึ่งเป็นการล่าอาณานิคมของฝั่งอังกฤษ นะฮะฆ่าฟันชาวออสเตรเลียดั้งเดิมเป็นผู้เจ้าของถิ่นฐานล้มตายกราดเกลื่อนนะครับเหมือนผักป่าพร้อมกันนี้การเดินขบวนต่อต้าน ชนชาวยุโรปยึดครองแฮชิงนะฮะบ้านเกิดเมืองนอนของชาวออสเตรเลียดั้งเดิมได้พากันเรียกร้องให้ยกเลิกวันชาติของชาวออสเตรเลียผิวขาวด้วย นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งฮะเอลตันจอห์นปรากฏว่าต้องมีการประกาศเลิกเล่นคอนเสิร์ตในนิวซีแลนด์ด้วยวินาทีสุดท้าย นะครับหลังจากเจอฝนหนัก พันปีตกไม่หยุดฮะ โอ๊กแลนด์นะครับ ออกคำสั่งสภาวะฉุกเฉินนะครับ น้ำท่วมปรากฏว่าเสียชีวิตไปถึง4ราย รอยเตอร์เอเจนซี่รายงานว่าออกแลนด์นะครับประกาศ สภาวะฉุกเฉินหลังพบฝนตกหนัก นะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมารับน้ำฝนปริมาณถึง 75% ของฝนที่ตกอยู่ในฤดูร้อน และเกิดน้ำท่วมฉับพลัน ยอดเสียชีวิตล่าสุด 4 คนจากคำเตือนต้องเจอกับสภาวะอากาศเลวร้าย ต่อคอนเสิร์ตของนักร้องชื่อดังเอลตันจอห์นส์นะครับมีการถูกยกเลิกอย่างเป็นทางการในวินาทีสุดท้าย นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะเซเลนสกี้ก็มีการเตือน นะครับบอกว่ารัสเซียเริ่มแล้วปฏิบัติการแก้แค้นครั้งใหญ่ หลังจากที่มอสโกรุกคืบยูเครนในหลายพื้นที่ ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครน ได้เริ่มการแก้แค้นครั้งใหญ่แล้วและทำการตอบโต้เคียฟที่ขัดขืนการรุกรานของเขาขณะที่กองกำลังมอสโก สามารถลุกคืบมากขึ้นเรื่อยๆทางตะวันออกของประเทศ เซเลนสกี้ส่งสัญญาณเตือนมาหลายสัปดาห์แล้วว่ามอสโกนะครับมีเป้าหมายยกระดับปฏิบัติการโจมตีในยูเครนหลังจากที่สถานการณ์แนวหน้า ยืดยาวครอบคลุมภาคตะวันออกและภาคใต้ของประเทศในสภาวะทางตันมานาน 2 เดือน ในขณะที่ยังไม่พบสัญญาณของการจู่โจมรอบใหม่กว้างขวาง ทางเดนิส ปูริชินนะครับผู้บริหารแคว้นโดเนสทางภาคตะวันออกของยูเครนซึ่งบางส่วนอยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซีย บอกว่าทหารรัสเซียเข้าทำการยึดที่มั่นแห่งหนึ่งใน วูเลดานะครับเมืองถ่านหินซึ่งมีซากปรักหักพัง ของมันถูกยูเครนใช้เป็นป้อมปราการนะครับตั้งแต่ช่วงต้นๆของสงครามที่ผ่านมานะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ฮะตอนนี้ก็ค่อนข้างจะส่อแห้วเพราะว่าออสเตรเลียจะไม่ส่งเครื่องบินให้ นะครับในขณะที่นักวิเคราะห์เชื่อสหรัฐอเมริกาส่งสัญญาณเตรียมการทำสงครามกับประเทศจีน คำเตือนเมื่อเร็วๆนี้ของผู้บังคับการกองทัพอากาศรายหนึ่งของสหรัฐอเมริกา ที่ชี้ว่าความขัดแย้งนะครับด้านการทหารกับจีนแผ่นดินใหญ่อาจจะเกิดขึ้นเร็วที่สุดในปี 25 ชี้ในว่ากองทัพอเมริกันกำลังยกระดับความพร้อมทำศึกสงครามในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับไต้หวัน จากความเห็นของนักวิเคราะห์แดนมังกรซึ่งบอกด้วยว่าทางกองทัพปลดแอกประชาชนจีนจะเพิ่มประสิทธิภาพ ด้าน การป้องปรามเช่นกัน ในขณะที่แสลงหูยูเครนประธานาธิบดีโครเอเชียชี้คาบสมุทรไครเมียไม่มีวันกลับไปเป็นของยูเครนอีกต่อไป ประธานาธิบดี โซรัน นะครับแห่งโครเอเชีย ให้ความเห็นว่าคาบสมุทรไครเมียซึ่งถูกรัสเซียผนวกตั้งแต่ปี 2014 จะไม่มีวันกลับไปเป็นดินแดนของยูเครนอีก พร้อมทั้งอธิบายเหตุผลที่รัฐบาลของซาเกร็บตัดสินใจไม่ส่งการช่วยเหลือทางทหารให้กับยูเครน นะครับ มิลาโนวิชนะครับวิพากษ์วิจารณ์นโยบายที่ตะวันตกมีอยู่ต่อยูเครนนะครับยืนยันว่าเขาไม่ต้องการให้โครเอเชียเป็นชาติสมาชิกใหม่ล่าสุดของ EU เข้าไปพัวพันกับผลลัพธ์อันเลวร้ายของสงคราม รัสเซียยูเครนที่ยืดเยื้อมานาน 11 เดือนนะครับผู้นำโครเอเชียกล่าวด้วยว่าใน ช่วงเยือนค่ายทหารนะครับทางตะวันออกของประเทศบอกว่าการที่ชาติตะวันตกระดมส่งอาวุธให้กับยูเครนอย่างไม่หยุดหย่อนนั้น เป็นเรื่องผิดศีลธรรมอย่างร้ายแรงเพราะไม่ใช่ทางออกของสงครามเขายังเตือนได้ว่าการส่งมอบรถถัง เลป เพิร์ด2นะครับที่ผลิตโดยเยอรมนีให้กับยูเครนเท่ากับเป็นการปรัก ไสรัสเซียให้ไปจับมือกับจีนมากขึ้น มันชัดเจนอยู่แล้วไครเมียไม่มีวันกลับไปเป็นของยูเครนอีกนะฮะเขาบอกแบบนั้นนะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศจีน ฉินกังต่อสายความสัมพันธ์กับทางซาอุดิอาระเบียนะฮะดันเปิดการค้าระหว่างจีน และก็ GCC ให้เร็วที่สุด กระทรวงการต่างประเทศของจีนเปิดเผยรัฐบาลเตรียมเดินหน้ายกระดับความสัมพันธ์ระหว่างซาอุดิอาระเบีย พร้อมเสนอให้มีการเปิดเขตเสรีทางการค้าระหว่างจีนกับคณะรัฐมนตรีด้านความร่วมมืออ่าวอาหรับโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ กระทรวงการต่างประเทศของจีนแถลงอย่างเป็นทางการนะครับว่า ได้เสนอให้แนวคิดดังกล่าวระหว่างการโทรศัพท์พูดคุยกับเจ้าชายไฟซอลบินฟาฮานนะครับอันซาอุดนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของซาอุดิอาระเบีย พร้อมแสดงความซึ้งใจอย่างยิ่งที่ริยาดให้การสนับสนุนกิจการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประโยชน์หลักของจีนมาโดยตลอด ฉินระบุว่าการที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเดินทางไปร่วมประชุมสุดยอดผู้นำ จีน และรัฐอาหรับนะครับ การประชุมซัมมิตจีนนะครับซึ่งรวมถึงการเยือนซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการเมื่อไม่นานมานี้เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญในประวัติศาสตร์เชิงความสัมพันธ์ระหว่างจีนและซาอุดิอาระเบียโดยจีนนั้นเต็มใจที่จะสานความร่วมมือกับซาอุดิอาระเบีย ตามที่บรรลุข้อตกลงกันไว้ <coughs> และจะยกระดับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปอีกนะครับเขายังเรียกร้องให้สองชาติขยายความร่วมมือทางเศรษฐกิจการค้าพลังงาน โครงสร้างพื้นฐานการลงทุนการเงินและเทคโนโลยีขั้นสูงอีกทั้งยกระดับความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างจีนกับอ่าวอาหรับ เพื่อทำการเข้าสู่การสร้างเขตการค้าเสรีและ GCC โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ กระทรวงการต่างประเทศของจีนยังอ้างถ้อยแถลงถึงเจ้าชายไฟซอนที่ตรัส ว่ารัฐบาลของซาอุดิอาระเบียมองเห็นความสัมพันธ์กับจีนเป็นหนึ่งในรากฐานสำคัญของกิจการต่างประเทศและพร้อมจะทำงานกับจีนภายใต้ หลักการไม่ก้าวก่ายกิจการภายในซึ่งกันและกันนอกจากนี้ยังกล่าวตรัสด้วยว่าซาอุดิอาระเบีย ยิ่งมั่นใจในหลักจีนเดียว นะครับและคัดค้านการนำประเด็นสิทธิมนุษยชนมาใช้เพื่อประโยชน์ทางการเมืองของฝั่งสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ออสเตรเลียตอนนี้ก็เหงื่อตกเลยทีเดียวฮะมีการปรูพรมค้นหา อุปกรณ์แคปซูลจิ๋วที่บรรจุกัมมันตรังสีนะครับอันตรายยังไม่รู้หล่นหายตรงไหนเส้นทาง 1,400 กิโล หน่วยงาน ปลอดภัยของนิวเคลียร์นะครับ ขออภัยหน่วยงานความปลอดภัยนิวเคลียร์ของออสเตรเลีย ร่วมมือกันทำการค้นหาแคปซูลจิ๋วบรรจุสารกัมมันตรังสีนะครับ ซีเซียม ขออภัยฮะซีเซียม 137 ของบริษัทแห่งหนึ่งที่ทำหล่นหายระหว่างการขนส่งที่รัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียและทำให้ทางการต้องเตือนประชาชนให้ระวังอันตรายจาก การสัมผัสรังสีนะครับ สำนักงานป้องกันรังสีและความปลอดภัยนิวเคลียร์แห่งออสเตรเลียนะครับแถลงอย่างเป็นทางการว่าได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าทำการช่วยเหลือรัฐเวสเทิร์น ออสเตรเลียในการติดตามหาแคปซูลดังกล่าวนะครับซึ่งบริษัทเหมืองลีโอทินโตได้แถลงขออภัยหลังจากที่เผลอทำแคปซูลที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเพียง 6 มิลลิเมตรสูงแค่ 8 มิลลิเมตรหล่นหายระหว่างการขนส่งในเหมือง ในทะเลทรายทางตอนเหนือของเมืองนิวแมนมุ่งหน้าไปเมืองเพิร์ธนะครับห่างระยะยาวถึง 1,400 กิโลเมตร แคปซูลที่ว่านี้เป็นส่วนหนึ่งของอุปกรณ์วัดความหนาแน่นของแร่เหล็ก ซึ่งลีโอทินโตได้ทำสัญญาจ้างบริษัทเชี่ยวชาญให้ขนส่งจากเหมืองนะครับ ไปยังโกดังเพิร์ธตั้งแต่ 12 มกราคมที่ผ่านมา ทว่าเมื่อเปิด บรรจุผลิตภัณฑ์ออกมาตรวจสอบนะครับเมื่อ 25 มกราคม กลับพบว่าอุปกรณ์แตกหักเสียหายซึ่งเจ้าที่คาดว่าอาจจะเกิดจากแรงกระเทือนในการขนส่งและแคปซูลคงจะร่วงลงจากรถบรรทุกในจุดใดจุดหนึ่ง ในเชิงปรากฏการณ์สิ่งที่น่าสนใจตอนนี้จีนกับทางตะวันออกกลางมีการจับมือกันอย่างเป็นทางการ จะมีการเปิดการค้าเสรีเกิดขึ้นที่ผ่านมาประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ไปเจอกับคณะรัฐมนตรีของตะวันออกกลาง นะครับโดยเฉพาะนำโดยซาอุดิอาระเบีย การประกาศจับมือกันอย่างเป็นทางการครั้งนี้ประเทศที่จะได้รับผลกระทบทางตรงหนีไม่พ้นฝั่งสหภาพยุโรป 22 ประเทศ สำหรับปัจจุบันนี้ 22 ประเทศกำลังทำการโจมตีรัสเซียและจีนเป็นสำคัญนะเพราะว่าขาดดุลทางการค้าอัตราเงินเฟ้อที่กำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และไม่สามารถควบคุมเศรษฐกิจของตนเองได้ นะครับการจับมือกันระหว่างตะวันออกกลางนะครับกับฝั่งจีนนะครับแน่นอนฮะรัสเซียรวมอยู่ด้วยสิ่งที่ตามมาก็จะทำให้เกิดการค้าขายใน3ประเทศและ อย่างน้อย3ภูมิภาคหลัก อย่างเป็นทางการ นะครับการทำลักษณะเช่นนี้ระน้ำมันต่างๆนั้นจะถูกส่งตรงนะครับจากตะวันออกกลางมุ่งหน้าสู่จีนโดยตรงซึ่งปัจจุบันจีนก็ไปทำการซื้อน้ำมันจากฝั่งของซาอุดีอาระเบียโดยตรงโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง อีกต่อไป ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นอิตาลีออกมาประกาศเตือนอย่างเป็นทางการนะครับว่าถ้ารัสเซียบุกเข้าทำการโจมตี นะครับเข้าไปถึงกรุงเคียฟเมื่อไหร่ โอกาสจะเกิดสงครามโลกครั้งที่3เกิดขึ้น นะครับเขา อ้างว่านะฮะคือกุยโดโครเซตโตนะบอกว่าวิกฤตถึง มีความเป็นไปได้ยกระดับเป็นสงครามโลกครั้งที่3หากรถถังของยูเครนบุกเข้าไปยังกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครน และจะทำให้เราสามารถประชิด ตะวันออกของทางฝั่งยุโรป เขาบอกว่าสงครามโลกครั้งที่3จะเกิดขึ้นเมื่อรถถังยูเครนทะลวงไปถึงเคียฟนะครับและประชิดชายฝั่งของยุโรปด้วยเหตุนี้ การทำให้ รถถังรัสเซียไม่สามารถถึงกรุงเคียฟคือหนทางเดียวที่จะหยุดยั้งสงครามโลกครั้งที่3ไม่ให้เกิดขึ้น รัฐมนตรีกลาโหมของฝั่งอิตาลีได้กล่าวแบบนั้นนะครับซึ่งการตัดสินใจส่งรถถังทันสมัยมาช่วยยูเครนโดยเฉพาะเยอรมนีและส่งรถถัง เลดเพิร์ดชูของสหรัฐอเมริกาจะส่งรถถังแอบรามาให้กับ ยูเครนในการต่อสู้รัสเซียซึ่งจะเริ่มต้นในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ก็เป็นวันแห่งความรัก นะครับสาเหตุที่อิตาลีมองแบบนี้เพราะว่าอิตาลีก็อยู่ฝั่งสหภาพ ยุโรปนะครับ22 ประเทศซึ่งแน่นอนนะอิตาลีก็ได้รับผลกระทบในส่วนของสภาวะเศรษฐกิจด้วย การเกาะกลุ่มของฝั่งสหภาพยุโรป 22 ประเทศ ตอนนี้กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากฮะเพราะว่าการเปิดสงครามทางการค้าสงครามอาวุธนะครับและสงครามไวรัส กำลังส่งผลกระทบอย่างรุนแรงฮะเมื่อถูกตอบโต้ด้วยสงครามพลังงานที่จีนรัสเซียและกลุ่มตะวันออกกลางมีการจับมือกันหลังจากที่ฝั่งสหภาพยุโรปเข้าไปรุกรานตะวันออกกลางพยายามรุกรานรัสเซีย และพยายามรุกรานแบ่งแยกจีนเป็นสำคัญ ทำให้ตะวันออกกลางนะครับ ซาอุดิอาระเบียเป็นแกนนำรัสเซียและจีนจึงมีการจับมือกันอย่างเป็นทางการฮะเพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์ทางการค้าเปิดเสรีทางการค้าขึ้นมานะครับและจับมือกันเรื่องของพลังงานสถานการณ์จนถึงขณะนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองต้องยอมรับว่าฝั่งสหภาพยุโรปยังคงไม่สามารถจะแก้ปัญหาสถานการณ์ใดๆได้การที่อิตาลีอ้างว่าส่งรถถังไปทำการช่วยเหลือรัสเซียเข้าไปช่วยเหลือยูเครน นั่นหมายความว่าถ้าไม่ช่วยเหลือจะส่งผลทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่3นั้นก็คงเป็นข้ออ้างเท่านั้นที่ผ่านมาเฮนรี่ คิสซิงเจอร์ นะครับกุนซือใหญ่ของทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็เตือนแล้วนะครับว่ายังทำสงครามกันต่อไปแบบนี้ สงครามโลกครั้งที่3จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแต่ต้องยอมรับว่าในฝั่งสหภาพยุโรปก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีอย่างน้อย3ประเทศนะเพื่อหวังให้สภาวะเศรษฐกิจนั้นดีขึ้นแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นส่วนสงครามโลกจะเกิดขึ้นหรือไม่ปัจจัยหลัก ที่จะเกิดขึ้นและเป็นอันเริ่มต้นการใช้ความรุนแรงอยู่ที่สภาวะเศรษฐกิจถ้าฝั่งสหภาพยุโรปไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ ต้องใช้จุดใดจุดหนึ่งเป็นสมรภูมิในการทำสงครามเพื่อขายอาวุธให้มากขึ้นนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
หัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน